ไตเสื่อมไตวาย ถ้าไม่อยากฟอกไตให้ทำแบบนี้ แล้วคุณจะไม่ต้องเสี่ยงปลูกถ่ายไตอาจจะทำให้คุณอายุสั้นนะครับข้อเข้าใจผิดของโรคไตหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่ากินวิตามินมากๆไตวายหรือโปรตีนผงแบบนี้ไตวายไหมกินเวย์โปรตีนเยอะๆไตเสื่อมไหมคำตอบคือนี่เป็นความเชื่อนะครับกินโปรตีนเยอะๆโดยเฉพาะถ้าเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยฟื้นฟูไตซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นคนที่เป็นโรคไตคุณต้องกินโปรตีน แต่กินพอดีพอดี การที่คุณกินยาเคมีแบบที่หมอไม่ได้จ่ายให้พร่ำเพรื่อก็ทำให้ไตคุณวาย ปวดหัวก็ซัดพาราสองเม็ดทั้งพาราไอบูโปรเฟนนาพ็อกเซนอย่าฆ่าตัวตายโดยการไปซื้อยาชุดมากินหลากสีเป็น สิบ สิบ เม็ดหลายแขนงมารวมกัน happy หายปวดสุขสบายดี แต่ไตคุณกำลังตายแบบช้าๆอยู่ อาจจะมีสารสกัดบางตัวที่ช่วยฟื้นฟูไต ลดความเป็นกรดในไต แล้วก็ช่วยล้างสารพิษไตได้ขมิ้นสกัด curcumin extract ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาสูตรบำรุงไตของหมอ พิมพ์ว่าบำรุงไตคุณต้องเข้าใจหน้าที่ของไตก่อนไตมีหน้าที่กรองและดูดซึมกับน้ำควบคุมน้ำในร่างกาย สอง ไตควบคุมความดันในร่างกาย ดังนั้นถ้าความดันคุณสูงไตเสื่อม สาม ไตสร้างฮอร์โมน สอง ชนิด ชนิดแรกคือ อี พี โอ สร้างเม็ดเลือดแดง ดังนั้นถ้าคุณเป็นไตวายเรื้อรังนานๆ คุณจะซีดใต้ตาคุณจะซีดหน้าที่สี่ของไตคือสร้างวิตามินดี สังเกตดูผู้ป่วยไตที่ไตเสื่อมกระดูกจะพรุนเพราะวิตามินดีสร้างไม่ได้ balance กรดด่างในร่างกายไม่ได้ กระดูกบางกระดูกพรุน ถ้าคุณไตเสื่อมวิตามินดีต่ำคุณจะกระดูกพรุนเร็วมาก ไตสร้างฮอร์โมน สอง ตัว ไตจะสร้าง erythropoietin อี พี โอ ไตจะสร้างวิตามินดี วิตามินดีขาดกระดูกพรุนเร็ว ดังนั้นคุณต้องเช็คเรื่องของวิตามินดี ถ้าไตคุณไม่ดี ถ้าจะต้องเสริมต้องเสริมยังไง ใครยังไม่รู้ ใครยังไม่ได้กินอยู่ พิมพ์ว่า ดี เค นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณอ้วนทำให้คุณเป็นเบาหวานทำให้คุณเป็นความดัน คือภาวะอักเสบ อักเสบเท่ากับไตวาย อาหารต้องห้ามที่ต้องลดละเลี่ยงเลิก คือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มีรสหวาน อาหารที่คุณกินเข้าไป คือการลงทุนกับชีวิตบนโลกนี้ของคุณทำร้ายไตแบบเร็วมากมากคือครีมเทียมต่างๆ ที่มีชื่อว่า creamer นะครับครีมเทียม creamer ไตเสื่อมไตวาย แล้วไขมันอุดตันด้วย ใครอยากดูสูตรอาหารลดพุงหมกใน ไลน์ พิมพ์ว่าลดพุงไตคุณจะเสื่อมเร็วมาก เบาหวานจะถามหาถ้าคุณมีนิสัยกินอาหารขัดสีทุกเช้า ผมอยากจะให้เพื่อนๆลดละเลี่ยงเลิกก็คือเลี่ยวขัดสี พวกนี้หลายคนคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพไม่ใช่นะครับแต่สิ่งที่ทำร้ายไตคือเกลือแฝง เอาเกลือไม่แฝงก็คือเกลือโซเดียม เกลือแฝงจะมีเยอะในเบเกอรี่ควรเลี่ยงสุดชีวิตคือน้ำผลไม้น้ำผลไม้คือเพื่อนๆดื่มน้ำตาลเข้ามาอย่างเดียวเลย อาจจะมีน้ำผลไม้แค่ไม่กี่ชนิดที่ผมแนะนำคือแครนเบอรี่หรือจะเป็นสารสกัดแครนเบอรี่บำรุงไต เพื่อนๆศึกษาสูตรได้ใน inbox พิมพ์ว่าบำรุงไต เครื่องดื่มที่มีสีดำๆพวกนี้มันมี phosphoric acid แล้วมันมีสารสีที่ไตคุณจะไม่ชอบ น้ำอัดลมทั้งหมดผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเลี่ยงได้เลี่ยงกาแฟดำหรือชาดำเยอะๆผมใช้คำแบบว่าเยอะๆนะวันหนึ่งสี่ห้าแก้ว อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะมันมีออกซาเลตทำให้ไตคุณเสื่อมได้เหมือนกันไตคุณเสื่อมเร็วถ้าคุณกินสมุนไพรจีนที่ไม่ได้จ่ายโดยแพทย์จีน สมุนไพรถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมไม่เหมือนวิตามินนะสมุนไพร ดอง สมุนไพรจีน ไม่ได้จ่ายโดยแพทย์ อย่าไปกิน มีสมุนไพรไม่กี่ชนิดที่หมอกินที่ไม่ได้ทำให้ไตวาย หนึ่งในนั้นคือ milk thistle บำรุงตับ อันนี้เขามาจดเป็นยาฟื้นฟูตับ ใครอยากบำรุงตับก็พิมพ์ว่าบำรุงตับ ไปที่ไตเสื่อมไตวายก็คือน้ำตาลฟรุกโตส อย่างเช่น บางคนที่กินน้ำผึ้งเยอะเกินเหตุ แบบวันหนึ่งห้าช้อนโต๊ะ วันหนึ่งหกช้อนโต๊ะ หรือว่าแยมผลไม้แปลงรูปทำให้ไตคุณเสื่อมทำให้ไตคุณวาย แป้งไร้กากใยทำร้ายไตคุณ ก็มาจากขนมปัง ช็อกโกแลตปลอม ไม่ใช่ cacao ถ้า cacao nib และ cacao แท้ไตเสื่อมระยะ สอง ระยะ สาม เอ พอจะกินได้ ต้องแยกนะ ช็อกโกแลตกับ cacao cacao นี่มีประโยชน์ cacao เป็น superfood มันคือช็อกโกแลตแท้ ใครยังไม่มีกินนะ อยากได้สูตรออร์แกนิก cacao พิมพ์ว่า cacao อาหารฟื้นฟูไต คนที่ไตเริ่ม drop กินอะไรดี ผลไม้สีแดง มีไลโคปีน มีวิตามินซี พูดกันอยู่เสมอเลยนี่ แต่ต้องเป็นสีแดง สีแดงเนี่ยดี คุณจะได้วิตามิน A เบต้าแคโรทีน แล้วคุณจะได้วิตามินซีช่วยคุณล้างสารพิษไต ช่วยลดอักเสบในหลอดเลือด ซึ่งอยู่ในพริกสีแดง และวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติแหล่งอื่น หรือถ้าคุณจะไปเสริมวิตามินซีเลือกให้เป็นเลือกให้ดีเลือกให้ถูกเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเรื่องวิตามินซีที่หมอกินนะครับเลือกยังไงเลือกแบบไหน พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับเมนูฟื้นฟูไตคือปลาเมนูโปรตีนสีขาว โปรตีนที่ไม่มีเลือดไม่มีฮีโมโกลบินนะไม่มีเหล็กซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเนื้อจากพืชเราไม่เอานะครับเราเอาแบบธรรมชาติ ซึ่งปลาที่ดีคือปลาปลาสีขาวได้หมดเลย ดีมากๆ คือพวกปลาทะเลน้ำลึกปลาทูน่าปลาแซลมอนที่โลหะหนักน้อยๆเขามีโอเมก้าสามจำได้ไหมโอเมก้าสามช่วยฟื้นฟูไต เรื่องโอเมก้าใครอยากศึกษาความรู้เพิ่มพิมพ์และทักใน inbox พิมพ์ว่าโอเมก้าผักฟื้นฟูไต อันนี้คือโรงพยาบาลของเรานะครับอาหารต้นสายหรือว่าเป็นโรงพยาบาลของเรา อาหารที่ฟื้นฟูไตคือกะหล่ำปีนะ organic cabbage ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยไต คุณต้องกินผักที่สีอ่อนๆ แป้งต่ำและช่วยลดความอ้วน กากใยสูงกะหล่ำปี อันนี้ก็ดีจริง ๆ ฟักก็ไม่แย่ อันนี้คือฟื้นฟูไตแล้วก็ฟื้นฟูตับดีมากๆเลยนะครับหน่อไม้ฝรั่งนี่ดีมากๆนะครับทุกคนเขามีกากใยสูงเขามีสารอะซีทิลซิสเตอีนช่วยตับช่วยไตฟอกสารพิษ ซึ่งอันเนี้ยมีเป็นสารสกัดด้วยมีเป็นอาหารเสริมด้วย ชื่อว่าแน็กใครอยากบำรุงตับอยากบำรุงไตอยากลดเสมหะ อยากบำรุงภูมิคุ้มกันกินหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็อาจจะเสริมแน็กใครอยากศึกษาความรู้เพิ่มพิมพ์และทักใน inbox พิมพ์แน็กอาหารฟื้นฟูไตเป็นผลไม้สีเข้มที่มีวิตามิน และสารพฤกษาเคมีสูงสูงๆก็คือเบอร์รี่นะโดยเฉพาะเบอร์รี่เข้มๆแบบนี้นะอันนี้จากออสเตรเลียได้หมดเลยทุกเบอร์รี่มีสารพฤกษาเคมีเยอะมีสาร resveratrol ด้วยสาร resveratrol ช่วยลดอักเสบสารอาหารฟื้นฟูไตขมิ้นสกัดเป็นสมุนไพรที่หลายคนอาจจะไม่เคยกินและพริกไทยดำขมิ้นต้องเป็นขมิ้นสกัดไม่ใช่ขมิ้นแบบผงแล้วมาอัดเม็ดไม่ใช่ ต้องเป็นขมิ้นสกัดขมิ้นสกัดเนี่ยมีฤทธิ์ลดอักเสบทั่วร่างกาย ถ้าคุณปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดข้อต่อตับไม่ดีขมิ้นสกัดอาจจะช่วยคุณได้ขมิ้นสกัด curcumin extract วันละ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ก็เพียงพอนะใครอยากศึกษาความรู้เพิ่มพิมพ์และทักใน inbox พิมพ์ขมิ้นสกัดฟื้นฟูไตให้กินน้ำมันดี ให้กินไขมันดี เพราะว่าไขมันและน้ำมันมันอยู่ในอาหารทุกชนิดที่คุณกินกัน น้ำมันดีและไขมันดีอยู่ในไหน อยู่ในน้ำมันอะไรบ้าง น้ำมันดี ไขมันดีของหมอจะมีอยู่ สาม ตัว สาม น้ำมันฟื้นฟูไต ฟื้นฟูตับลดไขมันเลวในเลือดบำรุงสุขภาพ มะกอกสกัดเย็นทุกคนพูดเสมอเลยนะ
สำหรับวันนี้
มะกอกสกัดเย็น extra virgin
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ
olive oil แล้วก็มีอีกน้ำมันหนึ่งที่เขาไม่ได้ตั้งวางขายไว้ แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นก็คือน้ำมันเทียนดำสกัดเย็นคือ black cumin seed oil black cumin ที่เอาไปสกัดเย็น อันเนี้ยดีต่อไตคุณ ใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่าเทียนดำอาหารฟื้นฟูไตคือการกินโปรตีนที่ไม่โหลดไต คือโปรตีนจากพืชไม่โหลดไต ถ้าคุณกินถูกวิธี ซึ่งคุณต้องแบ่งก่อน คุณไตวายระยะเท่าไหร่ คุณไตวายระยะสุดท้ายต้อง limit โปรตีนจากคุณหมอไต ไม่ใช่ไปซื้อโปรตีนผงมากินเอง แต่ถ้าไตคุณแค่เริ่มเสื่อม คุณจะไปกินโปรตีนเสริมไม่ถึง ไม่ผิดพยายามเลี่ยงโปรตีนจากเนื้อแดง โปรตีนจากพืชกินจากไหนได้ ถ้าเป็นโรคไต ไตเสื่อมไตวาย จริงๆ อยากให้เป็นโปรตีนจากเนื้อปลา แล้วก็เป็นโปรตีนจากถั่วที่กินให้หลากหลาย อย่างเช่น cacao nib ถั่วเขียว ถั่วเหลือง หมอจะชอบถั่วเลนทิล ถั่วลูกไก่ ควินัว เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์ พวกนี้เป็นอาหารที่ลดความดัน ลดความอ้วนและลดอักเสบได้ ตอนนี้กำลังทำสูตรโปรตีนเป็นโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จแต่ใกล้เสร็จแล้ว ใครอยากได้สูตรเข้าในกลุ่มโปรตีนพิมพ์ว่าโปรตีนนะครับ